ดีค่ะ ขนมให้แม่ไหมคะ ฝากขนมที่แม่ไหม หนูจะอธิบายอะไรคะ ผลงานของหนู หนูบอกว่าอะไรนะ
อันนี้
อ่า
หนูได้สิบสามเต็มเท่าไหร่ไม่รู้น่าจะสิบห้า
แต่มันมีอีกแผ่นหนึ่งก็ได้สิบเต็มสิบอยู่ เดี๋ยวแม่เอาให้ อันนี้ที่หนูบอกว่าเรื่อง
ของสุขศึกษา
ที่หนูเมื่อกี้พูดกับแม่พูดอีกทีหนึ่งจะได้อ่านให้ปู่ย่าฟังที่หนูพูดเมื่อกี้
อ่ะก็คือ
อันนี้สิบเต็มสิบ
แบบว่ามันมีเรื่องว่าก็คือหนูจะมาอธิบายอย่างนี้รูปหนู
อ่า อันนี้ที่หนูทำผลงาน
แม่แม่แม่พอจะดูออกไหมว่าหนูวาดอะไรโอเคคือแม่จำรอบที่ไปเที่ยวกันได้ไหม
ตอนสงกรานต์ที่หนูบอก
เอ่อปู่ย่านะคะนั่งเครื่องบินมา
อืม
อันนี้วาดไม่เหมือนหรอกเครื่องบินอะแล้วก็เรานั่งรถนะคะ
จ้ะ
แบบนี้แต่ว่ารถเราไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะอันนี้เราวาดจำลองแล้วก็เราที่นั่นมีทะเลเราก็ไปนั่งเรือกัน
อืม
นั่นแหละ
แต่เมื่อกี้หนูบอกว่าเรือเราไม่ได้เป็นแบบนี้ใช่ไหม เออ เรือที่น่าเป็นเรือยอชต์
อันนี้มีชูชีพด้วย
เออ เออ ดีดี โอเค ก็เป็นเกี่ยวกับผลงานที่หนูนำเสนอออกมาเนาะ ก็ดีอ่ะแม่ชอบนะ เพราะหนูพูดถึงทุกคนเลยในบ้าน โอเค น่ารักมากค่ะ